หนึ่งทีได้ไหมครับ เร็ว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 หนึ่งสองสามเมื่อกี้พี่เห็นคนหนึ่งอย่างนี้
อุ้ยแต่ก็มีอยู่มีหลายคู่ที่ผมก็เขินเหมือนกันนะพี่
อย่าบอกนะว่าเจอรักแท้เลยเหรอ
เออ แต่ต้องบอกก่อนคริสต์มาสเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความสุขใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้วครับแท็
และที่สำคัญ ผมว่าผมก็รู้สึกนะ แต่ว่าอากาศมันเย็นลงนะพี่
จริง
เช็ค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 
เอ้า ร้อนเอ้ยทำเป็นเย็นก่อนทำเป็นเย็นก่อน ผมอยากจะบอกเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาอากาศเย็นลง เราต้องทำยังไงครับ ให้ผมก่อนเหรอ ไว้
พี่ไม่เห็นมีใครพูดสักคนเมื่อกี้
นี่นี่
อ๋อ มีมีมี
อะไรนะแพทอยากได้คนก่อนเหรอฮะ
แต่
จบจบแยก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 
คิดว่าต่อกัน
แยกแยกแยก
ก็
ยัง
เอาเถอะ อยากกอดคนนี้ทีคนนี้ทีเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเพลงคุยแก้เหงาหรอกอยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดถึงคนนี้ไปวันๆเห็นไหมเปล่าผมเหงา
ไม่ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับผมทำให้ตัวเองอุ่นไว้นะครับ
ครับผมเพราะว่าเวลาเราหนาวเนี่ย ใจเราก็จะหวั่นไหวใช่ไหมฮะเราก็ต้องหาคนกอดใช่ไหมครับ แล้วถ้าไม่มีคนกอด ใจเราหวั่นไหว ตัวเราเองก็จะโลเลนะฮะลองจะโลเลไปหาใครนะครับ